เคลียร์ข้อสงสัย โรคหัวใจเป็นกรรมพันธุ์หรือไม่ ความผิดปกติของหัวใจและหลอดเลือดมีหลากหลายชนิด ที่พบบ่อยก็คือ โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ โรคลิ้นหัวใจ ซึ่งมักมีปัจจัยเสี่ยงจากความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง โรคเบาหวาน และการสูบบุหรี่ แต่บ่อยครั้งไม่มีปัจจัยเสี่ยงใด กลับพบเป็นโรคหัวใจ นั่นก็อาจเป็นเพราะว่าสาเหตุส่วนหนึ่งของโรคหัวใจ คือปัจจัยทางพันธุกรรมค่ะ อย่างไรก็ตาม ผู้ที่ดูแข็งแรงดี ออกกำลังกายเป็นประจำ และไม่มีอาการผิดปกติ ก็อาจเป็นโรคหัวใจที่ถ่ายทอดจากพันธุกรรมได้เช่นกัน โดยพบว่าโรคหัวใจที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมบางชนิด พบได้สูงถึง หนึ่งในสองร้อยของประชากรทั่วไป สำหรับโรคหัวใจที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ เช่น หนึ่ง โรคกล้ามเนื้อหัวใจ ทำให้เกิดอาการใจสั่น วูบ หมดสติ ซึ่งเกิดขึ้นได้ในคนที่มีร่างกายแข็งแรง และไม่เคยมีอาการใดๆ สอง โรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ ส่งผลต่อการทำงานของหัวใจ หลอดเลือดสมองอุดตัน อาจมีอาการใจสั่น วิงเวียนศีรษะ เป็นลม หรือเจ็บแน่นหน้าอกร่วมด้วย สาม มาแฟนซินโดรม เกิดภาวะลิ้นหัวใจรั่ว มีอาการเหนื่อยง่ายร่วมด้วย สี่ โรคหลอดเลือดหัวใจ ภาวะไขมันในเลือดสูงจากกรรมพันธุ์ ทำให้หลอดเลือดเสื่อมและตีบตัน มักมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก เหนื่อยง่าย ห้า โรคหลอดเลือดแดงใหญ่ฉีกขาด อาการเจ็บหน้าอกรุนแรง ร้าวทะลุไปที่หลัง ถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีอาจอันตรายถึงชีวิต โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ เป็นโรคที่พบบ่อย โดยเฉพาะในช่วง สิบ ปีให้หลัง โรคนี้กำลังขยายลงไปในกลุ่มคนที่มีอายุน้อยลง ส่วนหนึ่งอาจมาจากโรคหัวใจที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ ในทางการแพทย์จีนจึงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพและความสะอาดของหลอดเลือด โดยเฉพาะหลอดเลือดหัวใจตีบตัน ผู้ป่วยควรได้รับการรักษาจากต้นเหตุและองค์รวมตั้งแต่เนิ่นๆ เอินเวย์คัดเลือกต้นตำรับยาล้างหลอดเลือด ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า สี่ร้อย ปี ด้วยวิธีลดระดับคอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ เพิ่ม เอช ดี แอล ลด แอล ดี แอล สลายภาวะเลือดหนืด เลือดข้น เลือดคั่ง ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ปรับปรุงประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด ลดการรวมตัวของก้อนไขมันในชั้นกล้ามเนื้อผนังหลอดเลือด ลดการแข็งตัว และเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด หลอดเลือดทั่วร่างกายจึงโล่งสะอาด ไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า